พอจะเห็นบ้างไหมว่ามีใครที่
มีซีนหนึ่งออฟโรดบอกว่า
กาศถึงนั้นแล้ว
ตอนแรกอ่ะผมไม่รู้จะเลือกอะไรแต่พี่อู๋ว่าพูดกับผมคำนึงว่ามึงเชื่อใจกูไหมเอ้ย เอ้ย
เอ้ยผมพูดคำนั้นออกไปเหรอ
เออมันมีซีนนั้นด้วย
เอาจริงๆผมด่าพี่อยู่ลับหลัง
จริงเหรอ
เราเล่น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 
อ่า
เออจริงเหรอเขาออกกันขนาดนั้นเลยเหรอผมยังไม่รู้ตัวเองเลย
ตอนแรกผมก็คุยกับพี่อู๋เพราะผมไม่รู้เลยว่าผมจะเลือกเพลงอะไร แล้วพี่เขาก็พูดมาคำหนึ่งว่าเออเชื่อใจพี่ไหมใช่ผมก็บอกเออได้พี่ผมเชื่อใจพี่ผม
ซึ่งเพลงนี้มันก็ยากนะมันเป็นเพลงที่ร้องยากมาก
ท่อนที่แบ่งมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมี A B แล้วก็ C C จะเป็นอะไรที่น้อยที่สุด แต่จะเป็นอะไรที่ยากที่สุด ถ้าเราเลือกอันเนี้ยเอาจะตายเองนะ
ผมคิดว่าผมแบบฝึกซีได้อยู่ มันยากมากสำหรับผมนะ แต่ผมก็คิดว่าเออหนึ่งคือ challenge ตัวเองสองคือผมมีพี่อู๋
นี่ก็เชื่อในตัวน้องนะ นี่ก็ถามน้อง ซึ่งน้องอะบอกว่าโอเคพี่เราท่อนนี้แหละเพื่อให้โชว์มันดีที่สุด
เออหลบได้ดีกว่า โอเค พวกกู
แต่ก็ผมอย่างที่ผมบอกแหละคือ พี่อู๋ถามว่าเชื่อใจพี่ไหมก็ตอบไปเลยครับ โอเคพี่เลือกเลยเชื่อใจพี่ นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นทั้งหมด
ตบมือให้น้องออฟโรดด้วยนะ สุดยอดนะกดเลข8ครับเลข8มันเสียงตบมือครับ8 8 8 8 8
คิดว่าทำได้ครับ เพราะว่ามีพี่ต้าห์อู๋ที่แบบเขาร้อง high note เก่งอยู่แล้ว ก็ให้เขาคอยดูให้คอยช่วยสอนให้ครับ
ผมมองว่าจริงๆออฟโรดอะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ผมเลยรู้สึกว่า Leave the Door Open เป็น choice ที่ดีกว่า แล้วก็คิดว่าออฟโรดก็ทำได้ สู้ๆ อยากให้ไปถึงแบบ Final Stage ด้วยกัน ไม่เชื่อว่าออฟโรดทำได้ เวลาพี่เชื่ออะไร พี่รู้สึกมันต้องทำไม่ได้ มันต้องทำได้เว้ย แล้วพี่ก็เชื่อว่าเราจะไปจนถึง Final Stage ด้วยกันได้เว้ย
ในชีวิตแบบไม่เคยบอกรักใครจริงๆจังมานานแล้วก็เลยอยากจะฝาก คนดู ช่วยเป็นคนที่ผมกำลังจะสื่อสารคำว่าบอกรักผ่านเพลงนี้ไปด้วยนะครับ
นี่ บอกรักเก่ง
มันพูดอะไรวะ ความรักฉันไม่เคยเลือนลางไม่เคยจางหายไม่คลาดเคลื่อนไป ความคิดถึงจะไม่จางไปจากใจฉันมีแต่เธอ เสมอ ความรักของฉันไม่เปลี่ยนไปไหน ความคิดถึงฉันยังไม่แปลเปลี่ยนไป เพราะฉันรักเธอรักเธอมากสักเท่าไรใจของฉัน จะเป็นของเธอเสมอแม้เวลาผ่านเป็นปี <coughs> จากนาทีนี้ไปจนนิรันดร์เพราะฉันรักเธอมากเกินกว่าชีวิตฉันโปรดจำไว้ ว่าใจฉันเป็นของเธอ
เออ